เพลงมาโอ้จาตีไรเซอร์君の声で君の声เสียมังนางคือมีโมกาดีนีโน โอ้จาตีไรเซอร์ กราบสวัสดีหนุ่มสาวหน้าตาดีทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้คุณอยู่กับผม seanglor Gamer กับเกม Extraordinary Ones สำหรับคลิปวิดีโอภายในวันนี้นะครับผมผมก็จะมารีวิวหรือว่าเป็น gameplay สำหรับฮีโร่ตัวใหม่ของเกม Extra กันนะครับ ชื่อของเขามีชื่อว่า Yan Emperor อ่า โอเค เดี๋ยวเราแวะมาเก็บเงินตรงนี้หน่อยนะครับผม ผมบอกเลยว่าในเว็บแรกที่ผมเขียนตัวละครตัวนี้นะครับผมมองเลยนะ เหมือนกับ Justice Riser มากๆเลยนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่มีอายุพอสมควรแล้วเนี่ยจะรู้จักเป็นอย่างดีนะครับผม เด็กหนวดจะรู้จักนะ โอเค มา เฮ้ยจริงเว้ย โอ้โห ใจเย็นนะ นี่เพิ่งจะเวลหนึ่งอยากจะใส่เหรอ นี่แน่ เปรี้ยวนักแน่ อยู่คนเดียวนี่เปรี้ยวแท้ นายรู้จักฮีโร่ตัวใหม่อย่างเราอย่างนั้นเหรอท่าสองมา แต่ไม่มี damage กดใช้ไปก็ไม่ได้อะไรนะ <laughs> ทันปักษา นี่ โอ้ย แลกกัน บ้าจริงเอ้ยแต่เราได้ first blood ถือว่าโอเคอยู่นะ เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่วันนี้ผมอยากไปเลนล่างนะไอเลนล่างมันแย่งผมมาดิ เฮ้ยท่าโดดแท่น Rider Kick ชัดๆ ว้าว สำหรับตัวฮีโร่ตัวนี้นะครับผมผมแนะนำให้เพื่อนอัพท่าหนึ่งนำนะครับ แล้วก็ท่าสองตามนะฮะ ท่าหนึ่งของเนี่ยจะเป็นการพุ่งแล้วก็ทำให้ศัตรูเนี่ยติดชะงักชั่วขณะนะครับ อ่า อุ้ยเอ้ยนี่นี่ฉันอธิบายอยู่นะไม่เห็นเหรอ แล้วเพื่อนๆสังเกตนะครับว่าตัวของยางเรนเนี่ยมันจะมีเหมือน passive ที่ไว้เก็บเกรดด้วยนะ เก็บเม็ดสีในโล่ของเขานั่นเองนะ นี่เน่เปิดเปิดเอ้ยโอ้โหจริงเว้ย เดี๋ยวผมจะมาอธิบายอีกทีนะครับ ตอนนี้รู้สึกจะเดือดมาก นี่แน่จริงเว้ย สวยงามเพื่อน นายสมทบได้ดี แต่ว่าตัวนั้นดีไหม จริงเว้ยได้แหละบางสุด เฮ้ยกระแทกนี่กระแทกลอย กระแทกลอย กระแทกลอย เปิดโล่ <laughs> เปิดให้ตัวเองเดินช้าทำไมเนี่ยเพื่อน เพื่อนช่วยหน่อยตามไม่ถึง สวย นี่ ได้หนึ่งคิว extreme อ่ะสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับผมเอ้ยโอ้โห อธิบายสักทีหนึ่งพุ่งมาอีกแล้ว เพื่อนช่วยหน่อย นี่กลางโล่หนึ่งทีอืมอืมสวยสวยสวยกระแทกอีกหนึ่งทีเปิดนาทีหนึ่งครั้ง สับงัดหนึ่งครั้งแล้วก็ฟันต่อเนื่อง นี่ โอ้โหมิตรอดโอ้โห สำหรับเอ่อ Young Emperor นะครับผมในส่วนของ skill สองนะครับผมมันจะเป็น skill อ่ากางโล่นะครับผมในจังหวะที่เรากางโล่เนี่ยเราจะกันอ่า damage ที่เรากันด้านหน้าเนาะแล้วก็จะทำให้เรานั้นเดินช้าด้วยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราเปิดในจังหวะพอดีที่ศัตรูเนี่ย ในเวลา ศูนย์จุดห้า วินาทีนะครับ ตอนที่ศัตรูทำ damage เนี่ยจะทำให้ skill สองนั้นเปลี่ยนไปสามารถไถศัตรูได้ด้วยนะอ่าจริงเลยนี่ซ่าเน่ <laughs> เปิดกันไว้ก่อน <laughs> เฮ้ย นี่แน่กวางอือหือเฮ้ยกระแทกไม่โดนบ้าจริงนายอย่าไล่เพื่อนเราดิอืออืออือนี่นี่กระแทกฮะกระแทกฮะกระแทกฮะเปิดโลกเปิด ulti เลยแล้วกันนี่ งั้นหนึ่งทีสวย อ่าในส่วนของ ulti นะครับอ่าเราจะใช้ได้เนี่ยก็ต่อเมื่อเราเก็บเกรดอ่าของ passive เนี่ยที่มันเป็นเหมือนเม็ดสีที่อยู่บนโล่เราเหมือนถุงมือธานอสอะ ครบอยู่ เฮ้ยมาขัดจังหวะอีกแล้วนี่นี่ฮะท่าสองเปลี่ยนท่าสองเปลี่ยนอ่าในจังหวะที่เราเนี่ยอ่าเปิดท่าสอง parry และจังหวะศัตรูทำ damage ในเวลา ศูนย์จุดห้า วิเนี่ยท่าสองจะเปลี่ยนเป็นเหมือนไถได้นั่นเองนะ อ่ะอันนี้คือ skill ของท่าสองแต่ถ้าเราเปิดกัน damage ได้ระดับหนึ่งเนี่ยมันก็ทำให้เราชาร์จเม็ดสีที่เราต้องเก็บในถุงมือธานอสได้ด้วยอ่า ส่วน ulti นะครับเมื่อเรากดใช้เนี่ยเงื่อนไขในการกดใช้เนี่ยก็คือเราต้องรวบรวมอัญมณีเม็ดสีเนี่ยให้ครบสามเม็ดขึ้นไป ulti ถึงจะเปิดใช้ทำงานได้ นั่นเองนะครับพอเรากดใช้ ulti เนี่ยจากที่เราถือดาบข้างหนึ่งและโล่ข้างหนึ่งเนี่ยจะประกอบ transform กลายเป็นขวานหนึ่งคู่อ่าถือแบบแบกหล่อๆตรงไหล่อะไรอย่างเงี้ยอ่า แล้วพอเราเปลี่ยนเป็นโหมดนี้นะครับผม skill ของเราจะเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมมาสาธิตให้ดู นี่เนี่ยกระแทกหนึ่งที <laughs> เปิดโล่หนึ่งครั้ง <laughs> มาดิมาอุ้ยโอ้โห stun เกิน stun เกินกระแทกไม่เคยจะโดนมัน ping หรือยังไงเปิด ulti ฮะ อ่าท่าสองจะเป็นท่างัดขึ้นนะครับผมส่วนท่าหนึ่งจะเป็นการปาดสองสามที โอ้โหแล้วผมปาด ulti ไม่โดนบ้าจริงทันปักษาสวย <laughs> อย่าตายโอ้ย เกือบเกือบกลับบ้านก่อนนะ ท่าหนึ่งตอนที่แปลงอ่าอยู่ในโหมดขวานนะครับจะทำให้เรานั้นอ่า เหมือนปาดไปสองทีทำ damage แบบ อ่าด้านหน้าและด้านหลังด้วยนะแต่ว่าด้านหลังจะไม่ได้คุมทั้งหมดนะครับแล้วก็พอเรากด ulti ย้ำไปหนึ่งทีเนี่ยจะเป็นการเหมือน อ่า combo สุดท้ายแล้วก็เปลี่ยนเป็นถือดาบคาโลอีกเหมือนเดิมนะครับในด้าน base นั่นเองอ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน skill ของ Yan Emperor นะ นี่หาจังหวะอธิบายยากจริงๆจะไปไหนนายดีฉันไม่พ้นหรอกฉันคือ Young Emperor ฮีโร่ใหม่ของเกมนี้ฉันจะต้อง โอ พี เพลงมาโอ้จับตีไรเสือ君の声で君の声เสียมังนางคือมีโมกาดีดีโน โอ้จับตีไรเสือ <laughs> โคตรจะรู้อ่ะแต่เท่ไม่หยอก ใน skill Awake นะครับ อัพมาด้านขวานะผมในรูปแบบของขวานใน skill ที่สองเนี่ยตอนที่เราใช้นะฮะจะทำให้
敵のニャンニャンガードが撃破されたわよ。
ระเบิดด้านหน้าและด้านหลังดันไม่หนึ่งทีนี่เป็นยังไงล่ะ parry ตรงจังหวะสวยงาม cooldown ulti หนึ่งครั้งเปิด ulti ครับโอ้จ้าตีเลยเสือ
味方のアーチェリが完全体になったわ。
จะ <laughs> รั่วด่าหน้าเข้ามา
敵のニャンニャンガードが撃破されたわよ。
ฉันไม่เกรงกลัวพวกนายหรอกนะอุ้ยอุ้ยอุ้ย stun เยอะเกิน stun เยอะเกินงัดไปหนึ่งทีมาจริงเว้ยเปิด ulti สวยงามอะดันอีกหนึ่งทีพับรักษาไม่ถึง เอาเกือบตาย อุ้ยโชคดี เฮ้ยอีกนิดเดียวจริงเหวยจะตายแล้วอ่ะ
防御塔に敵襲あり。
ผมผมไม่ถึงอะดิแต่ผมบอกเลยว่าสกอร์ของเกมนี้ค่อนข้างที่จะสวยมากๆเลยนะ มา เรามาลุยเลนอื่นกันต่อดีกว่า เป็นขบวนการเอ่อโทคุที่เท่มากเลยนะ เพลงผมเอาเพลงจัสตีไลเซอร์ออกจากหัวไม่ได้เลยทุกคน ผมชอบมาก
突撃準備。
<laughs> สมัยนี้นายจะเอาอย่างนั้นเหรอดีดีดีนี่จังหวะที่เรารับ damage เนี่ยเราจะได้เม็ดสีด้วยนะฮะถ้าเรารับ damage ได้ระดับหนึ่ง
味方のアーチェリが完全体になったわよ。
นี่ ไปหนึ่งศพครับผมจะไปเก็บศพต่อไปนะ เฮ้ยเอาก่อนเอาบัวกันเอาบัวกันหาไม่เจอหาไม่เจอ เออสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับผมอ่าตอนนี้เหมือนจะเปิดขายเป็นแค่เพชรเนาะก็คือเหมือนทองจะซื้อไม่ได้แล้วก็มีกิจกรรมมาให้ให้เราเล่นด้วยนะครับแล้วก็มี
防御塔に敵襲あり。
Battle Pass ของของตัวนี้ด้วยนะเหมือนจะได้ skin มั้งในราคาสิบดอลนะครับ
味方が敵を撃破したわよ。
ตายซะแล้ว แย่จัง แต่เป็นอีกตัวหนึ่งที่เล่นค่อนข้างสนุกผมคิดว่าน่าจะซื้อนะครับ
防御塔に敵襲ニャンニャンガードが撃破されたわよ。
เพื่อนๆคนไหนที่แบบว่าอ่าอยากจะซื้อตัวนี้มันมีการให้ทดลองเล่นลองเข้าไปลองเล่นดูก่อนนะครับเผื่อถูกใจไม่ถูกใจยังไงเนี่ยค่อยตัดสินใจซื้อเล่นอีกทีนะครับเพราะว่ามัน
味方が敵を撃破したわよ。防御塔に敵襲あり。味方がピーケーされたわ。味方が敵を撃破したわよ。
มันซื้อได้แค่เพชรเนาะ ก็ต้องดูดีๆนะครับผมแต่ถ้าชอบเรื่องของดีไซน์
味方が敵を撃破したわよ。
skill เหมือนกับพวกฮีโร่นะในกระบวนการ อย่างเงี้ยผมว่าไม่ควรพลาดนะครับเป็นอีกตัวหนึ่งที่เล่นค่อนข้างมัน มาเลยฮะจริงเว้ยดี
敵のニャンニャンガードが撃破されたわよ。
นายเนี่ยเป็นศพต่อไปฉันแน่นอน นี่
伏兵に気をつけろ。
เปิดโล่อืมกระแทกหนึ่งที่ กระแทกไม่ตรง นิดเดียวผมไม่อยากจะใช้ ulti สิ้นเปลืองอะดิ ปล่อยให้เขาแบบมีลมหายใจต่อไปก่อนนะเดี๋ยวเกมมันจะไม่สนุกนี่กลับบ้านจ้า ในส่วนของช่องของผมเนาะก็จะพยายามลงคลิปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆก็จะไม่ได้ทิ้งเว้นระยะห่างนานไปไหนเนาะก็จะสลับลงกับ เอ่อบัตรบอลนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็เล่นบัตรบอลแล้วก็พวกเซกิโร่ด้วยนะครับ
なんじゃ。
อ่าเพื่อนเป็นไรอะอยู่ดีๆก็สู่ขิตเฉยเลยมองไม่ทันนะดิ มันทุกอย่างมันรวดเร็วมาก เข้าไปตีกบเอาซะหน่อยน่าจะตีไม่ยากนะผมว่า damage น่าจะพอได้อยู่ตัวนี้นะครับเอาแบบเราก็ใช้แค่ท่าหนึ่งกระแทกโล่แล้วก็ปาดดาบอะไรประมาณนั้นเอา
防御塔に敵襲あり。
ไอ้จ้า เพื่อนเขาบวกกันก็ปล่อยไปก่อนนะเรากระแทก ไม่ต้องมาช่วยเพื่อน
防御塔に敵襲あり。
ฉันไม่ต้องการ ซี วี โอ ป่าแบบได้แต่ฉันไม่ต้องการหรอก
味方のニャンニャンガードが撃破されたわ。
เอาละ ลุมหมี แล้วหมีก็เดินยาวผมไม่ไปไม่ถึงน่าจะดับ
突撃準備、攻めて。
โอ้โห มันพุ่งไปเรียบร้อยฮะ อัพไปด้านซ้าย ในส่วนของการอัพไปด้านซ้ายนะครับ
防御塔に敵襲あり。味方のニャンニャンガードが撃破されたわ。
เมื่อมีเกราะป้องกันนะครับจะสร้างความเสียหายเวทแก่ศัตรูด้านหน้าเมื่อเวลาถัดไป
味方がピーケーされたわ。
ในส่วนของ Awaken ขั้นสองเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับผมว่า
敵のニャンニャンガードが撃破されたわよ。
นี่เนี่ย
味方のアステリが完全体になったわよ。
เมื่อเราเปิดท่าสองหรือเปล่านะครับผมเราก็จะสร้างความเสียหายเวทต่อศัตรูด้านหน้าในเวลาถัดมา เพราะว่าผมก็แปลจาก Google Translate นะครับผม ถูกยังไงไม่ถูกยังไงก็ขออภัยนะตรงนี้ด้วยนะครับแตกไปน้อง
味方が敵を撃破したわよ。ダブルキル。
เพราะว่าก็แปลมาจากอังกฤษก็งงเหมือนกัน
先に雑魚兵を狙え。
เอาละเพื่อนตีเพื่อนน่าจะไม่ไหว เฮ้ยเดินหนีซะแล้วหมีน้อย
防御塔に敵襲あり。
ร้อยลีลาคุง ไปละโชคดี เอายังไงยังไง โอเคเพื่อนฟาร์มดูดเลือดไปเอ้ยจิงเหวยนะ เราไปดักจิงเหวยกันดีกว่าทุกคน ผมว่าตัวนี้กินนิ่ม ด้านบนเห็นไหมด้านบนเห็นไหมมันจะเดินมาหาเราพอดี ท่าสองจ้าเอ๋หวัดดีจ้า อืม อย่ามายุ่งของฉัน <laughs> อย่ามายุ่งนะ
味方のアステリが完全体になったわよ。
ซี วี โอ นี่แน่ก็ได้หนึ่งคนหืมหืมเปิดติครับสวยงามฮะ
味方がピーケーされたわ。味方が敵を撃破したわよ。
เปลี่ยนเป็นโหมดขวาน เอาละขวานมางัดอีกหนึ่งทีปาดอีกหนึ่งครั้งยี่ อย่านะอย่านะ อืม
味方にアステリカーロ
เปิดอันติไปเลย เปิดอันติไปเลย
味方のアステリが撃破されたわ。
โดนชาร์จดาวแล้วเพื่อนโชคดีเจอกันเพื่อนรัก
力温存して。
ตอนนี้เราน่าจะชนะได้ไม่ยากนะผมว่า
突撃準備。
น่าจะใกล้ถึง late game หรือจบเกมแล้วนะ
先に雑魚兵を狙え。
ฝั่งตรงข้ามตายไปสามเหลืออีกแค่สองเท่านั้น อ้าวเฮ้ยไม่ยืนทำอะไรตรงนี้เลยเพื่อนรักเฮ้ยน้ำเต้า
敵のニャンニャンガードが撃破されたわよ。
อืม กระแทกเลย ใส่ที โอ้โหไม่ถึง <laughs> ไม่ถึงจริงๆ
味方のダブルキル。チームが全滅したわよ。
โอเค โอเคจบแล้วแหละจังหวะนี้ เราตีป้อมเอาให้จบไปเลยฮะตายห้า นี่เนี่ย หมีเกินหนึ่งโอเคถอยฮะ
防御塔に敵襲あり。
เฮ้ยยอมแพ้ว่ะ โอเคเรียบร้อยฮะ
よくやったわ。
ชนะ Victory มาดูกันด้วยว่าใครได้ เอ็ม วี พี ครับตานี้ นี่ มันธรรมดาอยู่แล้ว Justice Riser ฉันคือคนที่จะประกอบคู่สถานการณ์ไอ้นี่ไอ้นี่เป็นตัวนี้เป็น skin นะที่ที่อยู่ในคลาสซีเนี่ย เท่มากเลยไม่คิดว่าเป็นตัวเดียวกันเหมือนเป็นร่างมืดของเราอะไรอย่างงี้ป่ะ โคตรเท่ โอเคก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมหวังว่าเพื่อนๆจะสนุกนะครับผมถ้าชื่นชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ก็ยังไงนะครับผมขอฝากร้านเติมเกมของผมไว้หน่อยละกันสำหรับใครที่อยากจะเติมเกมนี้ในราคาที่ถูกนะครับก็ สามารถทักมาสอบถามทางเพจ Facebook หรือว่าสอบถามทาง แชท ส่วนตัวของเฟซก็ได้เช่นกันนะครับผมรับเติมเกมนี้ในราคาที่คุ้มค่าแน่นอนนะครับผมก็ สำหรับคลิปวิดีโอภายในวันนี้ก็ขอตัวลาเพื่อนๆแต่เพียงเท่านี้ไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผม เจอกันครับ